สวัสดีค่ะ เกณิกาจากแบรนด์เกณิกาเฮิร์บ ได้เวลากลับมาทำวิดีโอ รีวิว ก่อนใช้และหลังใช้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ ก็จะนำรูปตั้งแต่ล็อตแรกมาให้ได้ชมเนาะ จนถึงณปัจจุบันมาดูกันเลยรูปล็อตแรก ซึ่งก่อนหน้าที่จะใช้เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีผมเลยนะ อันภาพเนี้ย หลังจากใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ สังเกตนะตรงนี้ไม่มีเลยนะผมไม่มี พอใช้มาได้เนี้ยเพราะเขาใช้เฉพาะอย่างนี้อย่างเดียว เฉพาะแชมพูแบบก้อนอย่างเดียวก็เลยขึ้นมาแบบนี้ถามว่า ถ้าเป็นไม่เยอะหายเร็วแต่บังเอิญพี่เราเป็นแบบขุนช้างขุนแผนเป็นเยอะเยอะมาก เนี่ย ขึ้นประปรายแบบเนี้ยขึ้นกระจัดกระจาย ลูกค้าผู้ที่มีปัญหาอดทนนะคะให้ใช้ไปเรื่อยๆ ภาพที่ 4-5 นี่ก็ ขึ้นกระจัดกระจายนะคะอันนี้เป็นล็อตแรกที่เขาส่งมา ต่อไปเป็นล็อตที่2ก็ยังใช้เฉพาะ แชมพูออลอินวันอย่างเดียวเห็นไหมคะ จากนั้นมาดูด้านข้าง ผมเริ่มขึ้นเยอะ เจ้าตัวก็โอเคแล้ว แต่สำหรับเรา เราบอกว่า พอเราเจอภาพนี้เราดีใจไหมเราก็ดีใจแต่สำหรับเราว่าช้าไป ก็เลยคุยกับพี่เราว่าพี่เลิศหนูถามพี่เลิศตรงๆนะ พี่เลิศเป็น มีโรคประจำตัวอะไรไหมเป็นเบาหวานเป็นเกาต์หรือว่าได้กินยาละลายลิ่มเลือดไหม พี่บอกว่ามันเกี่ยวหรอเราบอกเกี่ยวสิ คนที่ให้คีโมผมก็จะล้านเลย คนที่กินยาละลายลิ่มเลือด โอกาสที่จะผมล้านโอกาสที่จะศีรษะล้าน มีมาก และในช่วงที่กินยาละลายลิ่มเลือด ผมจะไม่งอกขึ้นมาใหม่เลย นอกจากว่าเขาหยุดกินยาละลายลิ่มเลือดแล้วผมถึงจะกลับมาได้แต่โอกาส ยังไม่มีเพราะยังต้องกินทุกวันณปัจจุบันก็ยังกินอยู่ พอเรากินอยู่ก็จะร่วง ก็เลยต้องอาศัยแชมพูกับตัวเนี้ยเข้ามาช่วยนะคะ พอเราเจอภาพนี้เราบอกว่า ต่อไป ให้เริ่มใช้ตัวเซรั่ม เพราะ ถ้าพี่เลิศปล่อยไว้นานๆหนูเกรงว่าเซลล์บริเวณหนังศีรษะที่มันมีปัญหา ถ้าเซลล์มันตาย โอกาสจะกลับมาฟื้นฟูยาก ดังนั้นให้รีบใช้ตั้งแต่เนิ่นๆพอมาเจอคราวนี้เขาก็บอกอ่ะจะใช้ก็แล้วกัน นะ เปิดใจใช้เชื่อมั่น ศรัทธาในสมุนไพรไทยเดี๋ยวอะไรก็ดีหมด เพราะตัว ผู้ผลิตเองเราทำออกมาเรามั่นใจว่าลูกค้าที่ศีรษะล้านใช้แล้วจะได้ผล เราใช้จินตนาการหลายๆอย่างในการทำเพราะเราเชื่อมั่น เราเองเราผมร่วง ผมหงอก เราก็แก้อาการตัวเราเองได้ ดังนั้น ผมร่วงจนถึงศีรษะล้านเราก็มั่นใจว่าเราเอาอยู่ นะคะเราก็เลยบอกว่าให้ใช้ตัวเนี้ย เพราะตัวเนี้ยจะลดอาการหลุดร่วงได้ดีมากและที่สำคัญจะช่วยทำให้ผมงอกใหม่เกิดขึ้นมา สระผมด้วยตัวนี้เสร็จ แล้วล้างออกให้เรียบร้อยแล้วก็ฉีดตัวนี้ลงไปบริเวณ ตรงที่มีปัญหาหรือทั่วศีรษะ จากนั้นก็นวดเบาๆ 3-5 นาทีจบ นะคะ สำหรับคนหัวล้านนะไม่ต้องล้างออก แต่ถ้าเป็นผู้หญิง หมักใส่หมวกคลุมผมไว้ครึ่งชั่วโมงหรือจะนานเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ล้างออกนะ จะเห็นว่า ด้านข้างนี้เห็นไหมขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเยอะกว่าเก่าเยอะเห็นไหมคะ หงอกไม่ต้องไปกลัวมันแก้ไขได้ ภาพนี้ดีกว่าภาพแรกเยอะเลยเห็นไหมคะอันนี้ล็อตที่3ที่เขาส่งมาตรงกลางนี้เริ่มเห็นดำๆเยอะละเพราะช่วงแรกๆมันจะเป็นขนอ่อนๆมันเลยดูไม่ชัดมันก็จะเป็นวงเยอะไง อันภาพเนี้ย ขนาดเป็นวงๆอ่ะสังเกตข้างในอ่ะมันก็ยังเป็นภาพขนอ่อนๆขึ้นอ่ะ นั่นแหละรอระยะเวลาแล้วมันจะกลายเป็นเส้นผมสีดำ และแข็งแรง พี่ชายเราเป็นคนผมเส้นเล็กก็จะเลยดูผมบาง ถ้าคนผมเส้นใหญ่มันจะหนา แต่ไม่เป็นไรใช้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาหนาเหมือนเดิม ต่อไปล็อต ที่4ที่เพิ่งจะส่งมาเมื่อเช้านี้ เห็นไหมคะตรงเนี้ย เริ่มดำละ เริ่มดำละจากที่มันเป็นขนอ่อนๆมันก็จะเริ่มดำหนาขึ้นละ ต่อไปดูรูปนี้ เป็นไงคะ ก้มลงให้เห็นชัดเจนไหม ขึ้นไหมดำขึ้นไหม โอเคนะ จากนั้นดูภาพต่อไปด้านข้าง เราจะเห็นด้านนี้ด้านหลังๆเนาะก็ไม่มากละ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นไงคะ เยอะขึ้นหนาขึ้น รูปสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นภาพซ้ายภาพขวา ให้สังเกตดูข้างใน ที่มันเป็นวงล้อมอ่ะ มันก็จะมีเส้นผมอ่อนๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวล เพราะมันยังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้พอเราเห็นภาพนี้เราก็ได้คุยกับพี่แล้วว่าต่อไปให้พี่สะใภ้ ช่วย เพราะว่าบางทีทำเองอาจจะช้าแล้วเราไม่เห็นข้างหลัง บางคนคนสมัยก่อนจะถือไงไม่ก็ให้ผู้หญิงเล่นหัว เราเองเราก็ถือเราจะไม่เล่นหัวสามีเนาะ สมัยนี้มันอาจจะได้แต่ว่าเรายังไม่เคยไง คราวนี้เราก็เลยบอกว่าพี่เลิศลองให้ พี่สะใภ้นะพี่นาน่ะ ใช้สระเสร็จแล้วก็ให้เขาฉีดสเปรย์ใส่บริเวณนี้แล้วก็เขานวดให้ 3-5 ทีเพราะว่าพี่นาจะเห็นได้ง่ายกว่าพี่เลิศ แล้วลองทำดูมันจะได้เร็วขึ้น นะ ใกล้ความจริงแล้ว เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ หน้าที่ของคุณคือใช้ไป เอาจริงๆนะ จะล้านมากล้านน้อยล้านมากขนาดนี้งบก็ไม่ถึง 5,000 งบจริงๆไม่ถึง 5,000 เพราะถ้าเกิดคุณร่วงเยอะ ล้านเยอะ เราจะไม่ขายให้คุณเป็นแบบราคาปลีกเราจะให้คุณในราคาส่งแบบโหล เพราะตัวนี้ถ้าราคาส่งแบบโหลจะถูกมาก เราไม่ได้เน้นกำไรไม่ได้เน้นราคามาก <coughs> ขอโทษ เราผลิตออกมาเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่มีอาการ ศีรษะล้านโดยเฉพาะ สำหรับผู้หญิงที่ผมร่วง จนถึงผมบางก็ไม่ต้องกังวลใจ ยังไงก็ขึ้นเพราะ หัวล้านยังเอาอยู่ ดังนั้นผู้หญิงคุณอย่ากังวลแต่ในผู้หญิงอาจจะต้องใช้เซรั่มเยอะกว่าผู้ชาย นะคะเพราะผู้หญิงผมดกผมยาวแต่ผู้ชายแล้วว่างบไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าผมสั้นตัดแบบ skinhead ต้นทุนการใช้ ก็ไม่แพง เซรั่มก็ใช้ได้นานแชมพูก็ใช้ได้นาน เข้าใจหรือยังว่างบไม่ถึง 5,000 เต็มที่ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทผมคุณก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไม่ถึงด้วยซ้ำไป เพราะเราผลิตเอง ปลูกเองผลิตเองจัดจำหน่ายเอง ทำแบรนด์เราเอง ทุกอย่าง เราควบคุมราคาด้วยตัวเราเอง เพื่อ จะควบคุมราคาไม่ให้ลูกค้าไม่ให้ผู้ที่มีปัญหาต้องใช้สินค้าราคาแพง นี่คือ ปณิธานของเราเมื่อสมัย 8 ปีที่แล้วที่เรายังทำทัวร์อยู่ ไม่ได้รวมตอนจดแจ้งนะถ้ารวมตอนจดแจ้งนี่ก็จะเข้าปีที่5แล้ว เราตั้งเป้าหมายมานานมากในเรื่องหัวล้าน เราเห็นคนแถวนี้เดินไปเดินมาเนี่ย ล้านเยอะ รักษาเยอะ ก็กลับมาล้านเหมือนเดิม แล้วใช้เงินเยอะ เราตั้งใจว่านี่แหละจะต้องทำให้คนกลับมามีผมขึ้น ในราคาที่ไม่แพง ใครๆก็สามารถแตะต้องได้ มันเป็นความตั้งใจของเราเอง ใครที่มีปัญหามาก ปัญหาน้อย สนใจ ติดต่อเข้ามา ได้ที่ 086 776 8086 และอีกเบอร์ 096 710 8982 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนใจติดต่อเข้ามานะคะ